สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 2 มีนาคมนะคะ คุณได้ Temperance เขาได้ 2 เหรียญ วันนี้นะคะเรื่องของการงานการเงินก็มีbalance ดีนะคะ ก้าวหน้า แล้วก็ถ้ามีปัญหาคือแก้ไขได้แล้ว เรื่องความรักความสัมพันธ์เช่นเดียวกันค่ะ ราบรื่นนะคะ พร้อมที่จะปรับตัวแล้วก็หันหน้าเข้าหากัน แฟนคุณได้ 2 เหรียญ วันนี้อาจจะมีทั้งเรื่องงานนะคะ เข้ามาแล้วก็อาจจะเป็นภาระด้านอื่น ๆด้วย เหมือนกับแยกร่างไม่ได้นะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าคุณและเขาอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรือว่าใช้เวลาด้วยกันมากนักในวันนี้ มีไพ่ Chemistry แล้วก็ If you believe แต่เมย์มองว่าจะไม่ใช่ปัญหาค่ะ เพราะว่าคุณสองคนเชื่อมั่นในรักแท้ที่มีให้กันนะคะ แล้วก็มีความเข้าใจที่ดีต่อกันแล้วค่ะสำหรับคนโสดสนิทวันนี้มีโอกาสที่จะได้เจอนะคะ คนที่มีความเข้ากันได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าคนคนนี้เขาได้ไพ่สองเหรียญแปลว่าเขาอาจจะมี choice อยู่นะคะ ยังไงก็ต้องให้เวลากันหน่อยนะ